เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับและตอนนี้มี collab นะครับสุดพิเศษเนาะกับ Tekken แปดนะครับเป็นช่วงนี้สามารถสุ่มคัมภีร์ได้สิบม้วนแถมหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับอีกต่างๆมากมายเนาะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะมารีวิวนะครับคุณลุงเนาะนะฮะไม่ใช่คุณลุงสิคุณปู่นะต้องเรียกว่าคุณปู่ของ คาสมาจินนะครับซึ่งในส่วนของการทำภารกิจนะครับถามว่ายากไหมตอนแรกผมคิดว่าวันเดียวไม่เสร็จนะก่อนที่ patch จะเข้าเมื่อวานเนาะสรุปว่านะครับ patch ง่ายมากเพื่อนๆนะนะครับทำง่ายมากเลย หกสิบเอ็ดวันนะครับวิธีการได้รับเนี่ยเนาะอันนี้ก็ฟาร์มเก็บเหรียญโทเค็นเนาะให้ครบสามร้อยหกสิบนะครับคุณจะได้ mana แล้วก็ energy ไปนะครับลงมาตรงนี้เนาะนะครับเพียงแค่ได้รับสามร้อยเหรียญเนี่ยก็เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วนะครับต่อมาชนะ Master X นะครับไปรับ quest สู้กับ Master X เนาะหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้ว summon collab หนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เล่นมินิเกมเนาะเล่นได้ rank เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะก็ถือว่าเล่นนะครับแล้วก็ เคลียร์ arcade เนาะระดับถึงแค่ hard นะครับก็คือจบเลยก็คือเสร็จแล้วนะครับเหลือ hell เพื่อนๆก็ ยังไงก็เล่นได้ครบนะครับเพราะว่าได้ของรางวัลด้วยเนาะ นะครับในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะมีเคลียร์ภารกิจ collab หนึ่งครั้งเนาะนะครับเคลียร์ภารกิจ collab สองครั้งแล้วก็สามครั้งนะครับจากนั้นเนี่ยรับของขวัญเนาะจากสนามสู้นะครับอ่ะ ของขวัญจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะภารกิจ collab นะครับกดรับตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับมินิเกมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มีเกม arcade แล้วก็ภารกิจนะครับ ภารกิจก็จะประมาณนี้เนาะนะครับก็จะมีภารกิจรายวันและก็รายสัปดาห์เนาะนะครับ เนี่ยก็จะมีให้เราทำเนาะเมื่อทำเสร็จนะครับเมื่อเลเวลขึ้นไปเนาะเมื่อเลเวลขึ้นเสร็จนะครับ part จะขึ้นตามด้วยนะนะครับในส่วนของ part เนี่ย ของรางวัลนะครับโคตรน่าสนใจทุกคนนะแพ็คแค่เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วคุณจะได้ของตรงเนี้ย คูณสองนะครับก็คือได้คัมภีร์นี้ใบหนึ่งนะครับแล้วก็ ยังได้นะครับเนี่ยตัวพวกนี้อันนี้ผมมองว่าคุ้มนะถ้าเกิดว่าคุณเล่นจนเลเวลถึงหนึ่งร้อยนะครับยังไงก็น่าเติมเนาะถ้าอยากเติมถูกเติมไวฝากเติมได้ที่ Power Pay Powerful Payment นะครับเนาะหรือว่าใครไม่มีทำเวลาทำกิจกรรมเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้ที่ แอดเป Yellow Duck นะครับกิจกรรมเขาได้สองที่สนามฝึกก็ได้หรือภารกิจ collab ก็ได้เนาะนะครับเนี่ยก็จะมีตกใจขึ้นมาให้เราแบบนี้เนาะอันนี้คือผมยังเล่นไม่จบนะ ในส่วนของศึก arcade นะครับศึก arcade สนุกนะเหมือนเวลาเราเล่นเตะเกมตู้เลยอะเออนะฮะก็ให้เราได้มาร่วมเล่นกันเนาะนะครับเนี่ยก็จะสุ่มตัวมาให้แล้วก็เจอนะแล้วกดสู้นะครับเนาะอันนี้ความยากระดับ hell ละมานะครับเรามาพูดถึง เอ่อในส่วนของการ summon แล้วกันเนาะอันนี้ผม summon เรียบร้อยมาแล้วนะเอฟเฟกในการ summon สวยมากเพื่อนๆนะนะครับ ก็นี่เลยครับผมนะ MISHIMA HEIHACHI นะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยใครที่อยากลองเล่นก่อนเนาะนะครับมันมีอีเวนต์อยู่นะครับเป็น collab วิจัย Tekken เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสี่ดาวห้าดาวนะครับได้มาเนี่ย นะครับมากดตรงนี้ก่อนเลยนะเรียก monster นะครับใช้แต้มสองร้อยสี่สิบมั้งถ้าเกิดเปลี่ยนตัวละครจะเหลือแค่สองร้อยสิบนะครับเนาะสองร้อยสิบแต้มนี่โอ้โหเรียกว่า นะครับมา up skill ให้เต็มไปลองกันให้สุดนะก่อนที่จะรู้ว่าจะอัพหรือไม่อัพเนาะนะครับ อ่ะนี่ครับ MISHIMA HEIHACHI นะเป็นคุณปู่ของพระเอกนะครับคุณปู่เนี่ยใช้นามสกุลแม่นะก็เลยเป็นมิชิมะนะครับอ่ะ เออไม่ใช่เป็น หลานใช้นามสกุลแม่ชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันแต่ขอเปิดดูก่อน เออคาซึมะนะฮะแต่ว่าของปู่เนี่ยมิชิมะเนาะนะครับตัวนี้เป็นสาย เอช พี นะ stat นะครับถือว่าเลือดเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะแล้วก็อันนี้ปลูกไม้เสร็จแล้วนะได้ความแม่นยำมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ มาดู skill อันนี้กว่านะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับก็เรียกว่า ตีแล้วจะไม่ได้เอ่อเป็น buff ปีกแดงนั่นเองเนาะนะครับท่านี้เนาะนะครับอัพเต็มเนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์บวกพลังอีกนะครับก็จะบล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังท่าสองนะครับ โจมตีศัตรูทุกตัวสี่ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายตาม เอช พี นะครับแล้วก็ติดเกราะแตกสอง turn เนาะ นะครับอัพเต็มเนี่ย มีโอกาสนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะเพราะว่าตรงนี้มันยี่สิบเนาะนะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ติดบ่อยอยู่นะนะครับ cooldown เหลือสาม turn แล้วก็ ultimate skill นะครับจะเป็นการมอบทนทานให้ตนเองหนึ่ง turn นะ โจมตีศัตรูไม่ให้บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังได้สอง turn นะครับแล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ลดพลังบนหัวศัตรูนะครับยิ่งมีเอฟเฟกต์เยอะนะครับก็ยิ่งโดนท่านี้แรงเนาะนะครับผม อัพเต็มนะฮะ skill เหลือ cooldown สี่ turn แล้วก็ Leader Skill นะครับเพิ่มพลังโจมตีใน dungeon สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะส่วนท่าหนึ่งท่าสองท่าสามเนี่ย มันจะเป็นการบล็อกนะฮะไม่ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่ที่คนนึกถึงที่แรกๆเลยนะนั่นก็คือเอาไปฟาร์ม flag นะฮะในส่วนของป้อมปราการเอ่อป้อมปราการเหล็กเนาะเพราะว่าป้อมปราการเหล็กเนี่ยมันต้องมีห้าม buff ปีกแดงใช่ไหมปกติเราใช้ใครค้อนมืดจระเข้ไฟใช้หมวยลมเนาะนะครับแต่เสียตรงที่ท่าสองเนี่ยมันไม่มีเพื่อนๆนะมันแค่ลดเกราะอย่างเดียวนะครับเออมันก็อาจจะมีโอกาสนะที่มันจะ fail เนาะนะครับในเรื่องของการ เอ่อบล็อก buff ไม่ชัวร์นะครับ อ่ะมาดูเรื่องของ rune บ้างอันนี้ผมใส่ rune เดิมๆเลยนะนะครับก็เป็นเน้น rune ที่สามารถทำ damage ได้เนาะหรือใครจะเอาแรงไปเลยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนช่องนี้เป็น เอช พี นะครับเนาะของผมใส่เป็น Attack Attack ก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็แม่นนะมันได้แม่นอยู่แล้วด้วยแหละนะครับตัวมัน stat ก็เลยสวยเลย Artifact นะครับก็ใส่ตีแรงตามเลือดก็ได้เนาะหรือว่าใส่เป็นท่าสองเนี่ยนะครับท่าสองท่าท่าหนึ่งท่าท่าหนึ่งท่าสองสามเนี่ยแม่นเพิ่มได้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันต้องใช้แม่นเนาะนะครับ ไปเดี๋ยวผมลองพาลงไปดูนะในส่วนของการใช้งานเนาะที่หลายใครหลายๆคนคาดเอาไว้ว่าต้องป้อมปราการเหล็กนะครับ ตัวนี้เพิ่มพลังสามสิบสามเนาะแต่ถ้าเกิดลุงใส่เข้ามาเนี่ยจะเป็น สี่สิบสี่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเอาลุงไปเป็น lead ได้ของเดิมทีมเดิมผมใช้ทีมนี้ฟาร์มค่อนข้างชัวร์นะเพราะว่าหมวยเนี่ยนะครับมันจะแจกนะในส่วนของท่าบล็อก buff อยู่แล้วเนาะอ่ะผมกดทีมเดิมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นทีมหลักเลยนะที่ผมฟาร์มเนาะถ้าเกิดคุณมีโพล่าไฟก็ใส่โพล่าไฟก็ได้ ถ้าไม่มีแส้ไฟก็แส้ไฟนะฮะ นี่นะครับมันจะแจกค่อนข้างชัวร์นะเพื่อนๆนะแต่ว่านะครับความเร็วในเรื่องของการสาดเนี่ยขึ้นอยู่กับโจ๊กนะว่าโจ๊กมัน skill ดีหรือเปล่าเนาะ ถ้าโจ๊ก skill ไม่ดีก็โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> เสียเวลานิดนึง นี่เห็นไหม ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับหมวยออกก่อนตามด้วยโจ๊กนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมครับติดค่อนข้างชัวร์นะเท่าที่ผมฟาร์มมาสามสิบรอบเนี่ยแทบไม่ค่อย fail เลยเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการฟาร์มเนาะนะครับ อ่าสามสิบวิเนาะนะครับ ผมฟาร์มอยู่ประมาณยี่สิบนะ ถ้า เอ ไอ ออก skill ดีๆ ก็เฉลี่ยว่าสามสิบแล้วกันเนาะนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมถ้าเราเปลี่ยนนะ เราไม่ใช้โจ๊กนะครับ เราเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือเราจะไม่ใช้หมวยเลยก็ได้นะ แต่ว่าการที่ไม่ใช้หมวยเลยเนี่ย มันจะต้องรับความเสี่ยงนิดนึงเนาะ เพราะว่านะครับ การที่ไม่มีหมวยเลยนะครับ แสดงว่าถ้าถ้า skill มันไม่ติด มันก็จะไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่ามันออกท่าหนึ่งกับท่าสองอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองเป็นลุงให้ดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เอ้ยปู่แล้วกันนะ เล็กปู่แล้วกันเนาะ ลำดับการออก skill นะครับ ก็จะเป็นปู่ออกตัวแรกเนาะ ตามด้วยโจ๊กนะครับ คาวเกิล แล้วก็อินุนะครับ แล้วก็แซ่เนาะนะครับ อันนี้ในเรื่องของการฟาร์มนะ นี่จะมอบ buff ทนทานอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ เกาะแตกนะครับ เห็นไหมเกาะแตกก็ค่อนข้างโอเคนะ เกาะแตกติดดีอยู่นะครับ เพราะแม่นเราเยอะนะ แม่นเราเจ็ดสิบเจ็ดอะนะครับ นี่แล้วดูเว็บนี่ครับ มันจะมี skill ไหม นี่ยังติดอยู่ทุกคน เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับ แต่เรื่องของ ระยะยาวอ่ะลองดูกันก็ได้นะ มีเปิดเกาะด้วยนะครับ นี่แล้วแทรกก็ฟาดเข้าไปนะครับ เฮ้ย ถือว่า ไม่แย่นะเพื่อนๆนะนะครับ เพราะว่าในทีมเนี่ยจะได้ในส่วนของ damage ที่เพิ่มขึ้นด้วยจาก Leader Skill เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึงนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถลองไปปรับไปประยุกต์ดูกันได้นะครับ ว่าใครจะใช้นะครับ คุณปู่เนี่ยในการฟาร์มหรือเปล่าเนาะนะครับ เพราะว่าสองท่าเลยนะที่มันช่วยได้เนาะนะครับ แล้วใครอยากจะเพิ่มความแรงนะครับไปเพิ่มที่แส้เนาะนะครับ เอาให้แส้เนี่ยสามารถปิด job ได้เนาะนะครับ นี่อันนี้คือ นะครับ เอ ไอ ดีมาก ท่าหนึ่งท่าท่าหนึ่งสองเอ่อท่าหนึ่งท่าสามไม่ใช้นะ ไปใช้ท่า ท่าที่อะไรครับ ท่าที่สี่เออท่า ใช้ท่าที่สองเออนะฮะ เนี่ยมันก็อาจจะแบบ การฟาร์มก็อาจจะมี fail กันบ้างเพื่อนๆนะนี่แล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับเนาะ ก็เป็นจุดพิจารณานะ อันนี้ผมมาลองให้ดูนะครับ ถ้าถามผมนะระหว่างคุณปู่เนี่ยกับหมวยเนี่ยนะผมบอกเลยผมใช้หมวยเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ในเรื่องของการฟาร์มนะครับผม ไม่ได้ติดทุกรอบนะ เพราะว่าหนึ่งกับสามเท่านั้นที่จะติดบล็อก buff เนาะนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็นการต่อสู้ในกิลนะในกิลผมว่าใช้ได้เลยนะนะครับ วันนี้ยังตีไม่ได้เลยเขายังไม่เปิดกันเลยนะไม่เปิดศึกนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปลองบ้านเพื่อนแล้วกันเนาะลองบ้านคุณบิ๊กเดดดี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปลองบ้านนี้อ่ะผมจะให้ดูตัวอย่างบ้านแบบนี้นะครับ คือ monster ตัวไหนก็แล้วแต่เนาะที่มันมี buff อะครับอ่ะมี buff บล็อกขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นมองก็ได้เนี่ยมองที่ใส่ครอบโล่ให้เพื่อน หรือจะเป็นลิดไฟที่มีการเด้งอย่างเงี้ยครับเนาะเราสามารถนะครับ เอาคุณปู่เนี่ยไปบล็อกได้นะครับอ่ะอย่างเดี๋ยวผมลองเป็นทีมนี้แล้วกันนะ มันจะใส่ไหมแต่ทีมเนี้ยแน่นอนเห็นชัดเลยนะ อย่างลิดไฟอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับลิดไฟมันจะมีท่าดีดท่าเกร็งขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวลองไปสู้ครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นคีเมล่ามืดนะฮะ ไปครับผมเพิ่มแมนด้วย ถ้าเกิดว่าโอ้ยแล้ว ผมโดนสตันไปทุกคน ไปฮะไม่เป็นไรตีต่อต่อไปฮะเรื่อยๆฮะ อันนี้มันโดนไอ้นี่อยู่นะ โดนในส่วนของ เอ่อแกนซิ่งเนาะไปฮะดูท่านที่เมดนะครับ อันนี้ไม่ติดนะฮะ อืม น่าจะแกนซิ่งน่าจะมีผลแล้วที่ทำให้ไม่ติดนะครับผม หรือใครอยากชัวร์ๆก็ใส่วิวมานะนะจะได้ไม่เป็นปัญหานะเวลามา war นะครับ เวลาเล่น guild war นี่เห็นไหมมันจะมีท่าดีดอย่างเงี้ยครับอยู่ๆมันจะดีดขึ้นมาเนาะ เราต่อยท่าหนึ่งลองบล็อกดูก็ได้ครับติดไหมผมไม่ติดด้วย หนักเลย นะ เจ้าลุงเจ้าคุณปู่มาโชว์ทีเดียวหนักเลยฮะ เออนี่ไม่ติดเลยทุกคนนะนี่ไม่ติดเลยจริงๆนะ เดี๋ยวผมเข้าให้ใหม่ดีกว่านะเข้าให้ดูใหม่ดีกว่าเนาะ ในสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ นี่ทนทานฮะเออไม่ติดจริงๆด้วยเพื่อนๆอืม อาจจะต้องไปแก้ให้เป็นวิวเนาะนะครับ ไอที่ไอทีมประมาณเนี้ยจริงๆอ่ะเราวางแผนไว้ว่าถ้าถ้าเกิดว่าหรือนะฮะเราจะใบ้ก่อนก็ได้ใบ้ไปก่อนนะครับ มันล้างขึ้นมาเนาะแล้วก็แกนซิ่งนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเปลี่ยนบ้านเข้ากันเนาะสรุปว่าติดแกนซิ่งแล้วไม่ติดนะฮะ เอาเป็นบ้านนี้แล้วกันมาเป็นบ้านนี้บ้าง อ่าแล้วก็คุณปู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเร่งเนาะนะครับ โอ้แล้วเราสตันด้วยทุกคนนะ คิเมล่าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราไปต่อยนี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไป เราไปก่อนนะครับ นี่บล็อกนะฮะอันนี้น่าจะติดแล้วแหละเพราะว่ามันขึ้นเอฟเฟกต์มาขนาดนี้เนาะ แล้วเราไม่มีการซิ่งด้วยนะครับ เนี่ยข้อดีของทีมนี้ก็คือสามารถเอามาเปิดเกาะได้เนาะแล้วก็บล็อก buff นะครับไม่ให้ตัวที่แบบ เนี่ยไม่ให้เอ่อเจ้ามองน้ำเนี่ยมันครอบเพื่อนได้นะครับ เนี่ยเผื่อว่าใครอยากลองนะเพื่อนๆเนาะนะฮะก็จะเอามา สู้ใน war ได้ประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนบ้านอื่นๆเหรอถ้าเข้าเนาะ ถ้าเข้าอืม หรือจะอาจจะเป็นบ้านนี้ก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวลองเป็น เกาะแตกใช่ไหมเกาะแตกบัฟดาบนะครับอะไรอันนึงเป็นตัว ลดเกรดไหม รีคูดาวแล้วกันนะ อ่ะผมรีตัวนี้ไปก่อนนะครับสอง turn อันนี้ลบไม่ออกนะ โอ้ย เราทำการบล็อกใครดีอ่ะบล็อกตัวนี้แล้วกันนะบล็อกก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะบล็อกได้เนาะนะครับขัดจังหวะได้แบบว่า ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันจะมี buff ฟ้าเด้งขึ้นมาครับเออมันก็จะเด้งไม่ได้เนาะ นี่เห็นไหมบล็อกได้ด้วยนะท่าหนึ่ง ตีกับไปบล็อกนะ เดี๋ยวดูท่านี้เกาะแตกหมู่ครับผมนะวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ แบบนี้เลยนะครับอือเป็นไงทุกคน ถ้าดูที่นะแต่ damage นะครับจริงๆนะ damage ก็คือไม่ได้แรงมากนะสำหรับคุณปู่นะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ พอเล่นได้นะไม่ได้ถึงกับแบบว่าว้าวขนาดแบบเก่งขนาดแบบจนต้องปั้นเนาะนะครับก็มาให้รีวิวให้ดูนะครับผมนะสำหรับคุณปู่นะครับว่าเฮ้ยตัวเปิดมาได้แล้วเนี่ย ไปรับจากกิจกรรมมาแล้วนะจะปั้นดีหรือจะกลับเก็บเป็นสะสมในคอลเลกชันดีเนาะเพราะว่า อย่าง monster นะครับตัวแจกตัวแรกเนี่ยที่เป็นของ Street Fighter เพื่อนๆนะคือแบบมันโคตรเก่งนะอย่างเคนไฟนะนะครับแบบ คนละโลกเลย <laughs> อันนี้คือแบบ ตีเป้าหมายสามครั้งแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับแล้วก็ ตาประทับสอง turn นอกจากนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนเอฟเฟกต์ บนตัวเป้าหมายนะครับแล้วก็จะได้รับ turn ทันทีด้วยเนาะนะครับแล้วก็มาท่านี้ได้ต่อเนาะ speed หนึ่งร้อยสามอย่างเงี้ยนะเอาไปเป็นเล่นเมื่อก่อนไปเล่นทีมสาตัวลบ buff ได้มันมากเลยนะครับก่อนที่จะโดนปรับไป อ่ะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนชื่นชอบเพื่อนๆชื่นชอบนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับป้าเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละลองไปสุ่มดูนะอีกสักสิบใบเนาะนะว่าจะออกหรือเปล่านะวัน วันนี้ก่อนทำคลิปนะออกไปแล้วนะสิบใบนะนะนี่ไม่ออกนะฮะ พี่มาแล้วทุกคนนี่นะฮะเป็นพอหรือเขาแล้วได้พอมาวันนี้ขอพระเอกหน่อยได้ไหม ขอ ขอจินได้ไหม อืมได้ฮาวาลังนะวิฮาวาลังตัวนี้อยากได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ลองปั้นให้ดูเนาะนะครับ ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะไม่เป็นนะเอาละครับผมลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม